Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่องของ Bpon ka palm นะครับ วันนี้ผม มีแอปดีๆนะครับ มาแนะนำนำเสนอนะ สำหรับคนที่ชอบ ฟังเพลงนะครับ เป็นแอปชื่อ PeerTuber นะครับ ชื่อแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ รำคาญโฆษณา และโดยปกติเราฟังเพลงจาก YouTube นะครับ พอฟังไปได้สักพักฮะก็จะมีโฆษณา ตัดเข้ามาให้กวนใจนิดหนึ่งฮะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ น่ารำคาญพอสมควรนะ ซึ่งแอปตัวนี้จะช่วยได้ครับ ตอบโจทย์ครับ สำหรับคนที่ บางทีเดินทางไปทำงานนะ จะฟังเพลงนะจาก YouTube เนี่ย ใช้หูฟังฟังก็คือ มันจะ อาจเสียอารมณ์นิดหน่อยครับ ถ้ามีแอปตัวนี้ก็คือจะช่วยได้ พอสมควรนะครับ นะลองเปิดเข้าไปดูนะฮะว่าตัวแอป จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ครับภายในแอปก็คือก็หน้าตาคล้ายๆกับ YouTube นะฮะ ซึ่งเวลาเรา ฟังเพลงฮะ หรือจะดู อะไรต่างๆนะคลิปต่างๆนะซึ่งมันก็ ไม่มีโฆษณาและที่สำคัญมันล็อกหน้าจอได้ด้วยครับ อย่างฟังเพลงไปก็คือเราสามารถปิดหน้าจอเพื่อช่วยให้ ประหยัดแบตเตอรี่ได้ครับยกตัวอย่างให้ผมเล่นให้ดูสักเพลง ว่า
เดียว ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่น
ถ้าเกิดเราจะ
เล่นบนพื้นหลังฮะให้กดคำว่าพื้นหลังตรงนี้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งฮะ
ดีนะครับ ได้ครับ
อ่า วันนี้ฮะก็ขอจบการ แนะนำ แอปดีๆเพียงเท่านี้ฮะหากเพื่อนๆท่านใดฮะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะลอง หาโหลดดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดก็ จะโหลดมาใช้งานก็ให้กด ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เมื่อกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้อนกับปาล์มใช่